มาถุงไม่หัว
ยังไม่กิน
เนี่ย
ไม่ยังไม่กิน ป้อนหน่อยดิ
อืมดูลูกดูใกล้ขนาดนี้
ป้อนหน่อย
อืม อืมมองอย่างนี้เลย
อย่าแม่บอกว่ายังไง
น่าเสียว่ะ อย่า อืม อ่า
หรออ่ะ
อ้าวนี่คือของ อืม
ไม่เคยกินเหรออร่อยนะ
ดูเถอะอืม กูไม่กิน เอาดูลูกเหรอ ผมดูลูก ไม่หาดูลูกเลย
ร้อน
มันดูลูกเหรอ
มายองไม่ให้มายองมาเลยอ่ะ ทำไมไม่ให้มายองเนสมาน่ะ เอาซอสไหม
ไม่เอา
ลี่หลิน
บ้านลูกเลย
อะไรป้อนอะไร
ไม่เอา
ร้อนอยู่ยังกินไม่ได้เดี๋ยวค่อยกิน
มาสิเด็กๆ ครูมีอะไรจะให้พวกเธอดูด้วยล่ะ